Hello Hi friend
อะไร
โอ้ กล้องซีดอีกแล้ว กล้องซีด กล้องคือซีดมืดมืด ไม่ให้ความคมชัด ไม่ให้ความแสงสว่าง เออ เพราะเหตุอะไร because I don't understand เออ because นะ เออแบบ find the the two หาความเป็นจริงไม่ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่า กล้องแบบทำกล้องทำหน้าทำทำได้ทุกอย่าง มามาช่วงหลังๆนี่ ออกเป็นแนวแบบคือ เอ่อ เดี๋ยวแต่งสวยหน่อย
อืม
ไม่ไม่เป็นไรใครอาจจะเรื่อง มีมีวันนี้คือคนที่ถ้าผู้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเขาโตอ้วน
อืม
วันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งเขาโตอ้วนๆไม่รู้อะคือคนไหนหมายความว่าอ้วนแบบไหน
อืม
แต่เรามองว่าถ้าคนนั้นคือผู้หญิงแล้วก็อ้วน
อืม
ก็เห็นเขามองมา
อืม
เขามองตั้งแต่ตั้งแต่หัว
มองใคร
มองเรา เออเขาเขามองตั้งแต่หัวไปถึงเท้าอ่ะเงี้ย
อืม
ก็เราคือคือด้วยความที่ เออเรารู้อยู่ว่าเราขายเสื้อผ้ามือสองที่ว่าเป็นคนผอมๆใส่
อืม
แฟชั่นเอวลอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือถ้าเกิดเขาเขามองอย่างนั้นอ่ะ คนอ้วนๆเขามองอย่างนั้นอ่ะ เขาก็คงจะคิดอะไรในใจอะไรสักอย่างแต่ก็คือถ้าเป็นธุรกิจเครือข่ายเมื่อก่อนเขาจะบอกว่า
อืม
อย่าไปคิดแทนคนอื่น
อืม
เพราะบางทีอ่ะเราอาจจะคิดผิดก็ได้
อืม
เอ่อเว็บทูอ่าเว็บทูเดาอะไรอย่างเงี้ยเว็บทูเดาเออก็ก็ก็แต่ก็ไม่ได้ ก็ก็สรุปว่าก็ไม่ก็ไม่คือก็ไม่รู้เขาคิดยังไง เพราะไม่รู้เขาคิดยังไงก็เลย ก็เลยไม่ได้คิดแทน และการที่เขาเอ่อมองมาอย่างนั้นแล้วเราก็แนะนำ
อืม
เสื้อผ้าไม่ได้ด้วย เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเขาใส่ไม่ได้
อืม
เขาเวลากางเกงฟิตฟิตขึ้นหน่อยก็ติดหมดแล้วเสื้อ
อืม อืม
ก็ติดพุงแล้ว
อืม
เออ ก็เลยไม่ไปเห็นผู้หญิงอ้วนๆ ตัวใหญ่ๆ
อืม
บึกบึกบึนบึนปลาอะไรนะปลาบึก
อืม
เฮปเฮปเฮปเอ่ออะไรนะ ตัวอะไรวะ เฮปโปโปเตมัสเอ้ยอะไรวะ
อืม
ก็เลยคือเขามองมาพอดีเหมือนกับแบบ แต่เวลาคน เดี๋ยวสังเกตไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน ถ้าคนอ้วนๆมองมาขายไม่ออกหรอก
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคนผอมๆเป็นผู้หญิงมองมาอย่างเงี้ย
อืม
ก็แนะนำแน่นอน แนะนำแน่นอนว่า อ่า เป็นพี่หรือเป็นน้องเนี่ยสนใจไหมคะคือว่า อ่าเป็นแฟชั่นของคนผอม
อืม
ออกแนววัยรุ่น ออกแนวแฟชั่น
อืม
อ่าอะไรอย่างนี้ เอ่อก็เหมือนเดิมคือไม่มีเห็นใครมาแต่แต่ความคือเน็ตเกี่ยวกับ YouTube ที่ทำให้ช้าไหมก็ไม่รู้แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จักคือไม่ไม่ไม่จริงๆคือไม่รู้จักผู้ ผู้ที่ เขาเขาเอ่อ ไม่รู้จักเจ้าของ YouTube ไม่รู้
อืม
นะคะไม่รู้ ว่าคือใครอยู่ประเทศอะไรอะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้า Facebook เนี่ย ถ้าตอนนี้ ในอดีต
อืม
Facebook เนี่ย
ขี้โม้
ไม่รู้เธอเคยรู้มาว่าเป็นชื่อว่ามาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก ในอดีตที่ผ่านมาเอ้ยปัจจุบันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อ ยังเป็นมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กหรือเปล่า นั่นคือเจ้าของ Facebook รู้สึกว่าอายุก็ยังเหมือนกับยังน้อยนะ เห็นรูปภาพอะไรแบบนี้นะ
อืม
ก็ วันนี้ก็หน้าขาวกว่าคอ หน้าจะดูหน้าขาวกว่าคอไปก็ อืม อืม เออแล้วก็เจ้าของ เว้ยพูดเยอะเลยไม่เอาละ ร้องเพลง ร้องเพลงของ คุณแพรวคณิตกุลนะคะ อ่า แพรวคณิตกุล น่ารักนะคนนี้น่ารัก เอ่ออยู่น่ารักนะแล้วก็ สูงเท่าไหร่อะตัวเอง เออคือรู้สึกว่าเขาจะเป็น นักร้องที่ออกแนวน่ารักแต่ว่า ความสูงเขา ไม่น่าจะสูงมากอะไรอย่างเงี้ย เออก็ แฟนชื่ออะไรแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น มันมีการให้ล้างข้อมูลอะไรเนี้ยล้างทุกวันเลยเนี่ยอะไรเนี่ย คือเดี๋ยวก่อน คือต้องเสียเงินอีกแล้วบ่ ไปซื้อ memory มาใส่
ชเวปส์ สิ่งดีๆ mix เข้าด้วยกัน
ข้อความที่เธอเคยส่ง อะไรที่ทำให้ฉัน แสดงถึงความเป็นห่วงและสนใจ เพิ่งรู้ว่ามันลำบาก ไม่เป็นตัวเธอใช่ไหม เหนื่อยไหม ต้องทำอะไรอย่างนี้ อย่ายื้อให้เหนื่อยใจ หากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืนทำต่อไปอีกเลย เพื่อให้เรารักกัน ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย อย่าโทษว่าตัวเธอผิด อย่าคิดว่าเป็นเรื่องร้าย อย่ากลัวถ้าเธอจะปล่อยมือฉันไป กลับไปเป็นเธอคนเก่า เก็บความทรงจำนี้ไว้ ได้ไหม ฉันขอให้เป็นอย่างนั้น อย่ายื้อให้เหนื่อยใจ หากเธอไม่เป็นตัวเอง อย่าฝืนทำต่อไปอีกเลย เพื่อให้เรารักกัน ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย